เหรียญ1บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2505 นะคะ รับซื้อเหรียญละ 4 บาทค่ะ ราคาที่บอกเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีจริงนะคะ เป็นราคามิจฉาชีพโปรดระวัง เหรียญ1บาทที่ระลึกค่ะ อนามัยโลกหรือที่เราเรียกกันสั้นๆ WHO นะคะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งจำนวนผลิตเพียง 1 ล้านเหรียญเท่านั้นตัวติดหายาก เหรียญ1บาทที่ระลึกเราเรียกกันว่าเหรียญโปรยข้าวนะคะ ชื่อเต็มๆของเหรียญคือ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ เหรียญโปรยข้าวค่ะ เหรียญ1บาทที่ระลึก วาระค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระชนมายุครบ 3 รอบค่ะ3รอบในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ เหรียญ1บาทปี 2506 เหรียญ1บาทที่ระลึกเสด็จนิวัตรพระนคร เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดของเหรียญ1บาทค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ เป็นเหรียญยอดนิยมจำนวนผลิตนะคะ 4 ล้านเหรียญ เหรียญ1บาทหมุนเวียนพ.ศ. 2500 รับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ ปี 2500 จะมี 25 สตางค์ 50 สตางค์ 5 สตางค์และ 10 สตางค์ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 1 บาทนะคะ 1 บาทรับซื้อเหรียญละ 20 เหรียญ10 บาทปี 2541 ในระบบสตางค์ทอนนะคะ รับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศค่ะ เจอ 2541 ค่ะ ส่งขายได้เลยค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ 60 บาทค่ะ ดูเพียงพศเท่านั้น 2541 ส่งขายได้เลย เหรียญ10 บาทสตางค์ทอนรับสตางค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ ดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆค่ะ เจอพศนี้นะคะ 2531 ค่ะ เหรียญ10 บาท 2531 รับซื้อนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ 700 บาท เหรียญ10 บาทสตางค์ทอนรับตังทอนมาเสียเวลาสักนิดนึงนะคะ ก่อนใช้ไปค่ะ พลิกดูพศก่อนค่ะ เจอ 2541 ส่งขายได้เลยค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ 60 บาท ดูเพียงพศเท่านั้นส่งขายได้เลยค่ะ 60 บาท รับสตังค์ทอนมาก่อนใช้ไปนะคะ อย่าลืมดูพศก่อนค่ะป้านาถรับซื้อค่ะเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพศ 2534 ค่ะ มีมูลค่านะคะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตังค์ทอนนะคะพศ 2542 ค่ะ ดูเพียงพศค่ะ 2542 ส่งขายได้ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ 2542 สตังค์ทอนพศ 2543 ค่ะ สตังค์ทอนในระบบหมุนเวียนในสตังค์ทอนเนี่ยค่ะ 2543 ดูแค่พศค่ะ 2543 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญ10 บาทนะคะ รับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ 2553 ค่ะพศนะคะ 2553ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 15 บาทค่ะ มีส่งขายมาได้เลยค่ะ